ถูกโยงว่าเป็นมือที่ สาม ระหว่างซุปตาร์อั้ม พัชราภากับไฮโซพก สำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ แถมมีคนเมาส์กันว่าเห็นสาวแมทจับมือฝ่ายชายในงานเลี้ยงปีใหม่ ล่าสุดทางข่าวสดบันเทิงออนไลน์ ได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของสาวแมทเพื่อถามถึงข่าวนี้ โดยทางผู้จัดการสาวแมทยืนยันว่าแมทไม่ได้เป็นมือที่สามของคู่นี้แน่นอน และย้ำความสัมพันธ์กับสงกรานต์ว่ายังดีอยู่ ยอมรับว่าได้เจอกับไฮโซพกในงานปาร์ตี้ปีใหม่จริง แต่ไม่ใช่ที่โคราช เป็นการเจอกันที่กรุงเทพ ส่วนการจับมือที่คนในงานเห็นนั้น เป็นการจับมือทักทายระหว่างเต้นในงานปาร์ตี้ ไม่มีอะไรมากกว่าความเป็นพี่น้อง ทั้งนี้ผู้จัดการสาวแมทยังเปิดเผยอีกว่า ตอนนี้สภาพจิตใจของแมทไม่ค่อยโอเค เนื่องจากไม่สบายใจที่ถูกโยงเป็นมือที่สาม